بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละหะดีษนะครับซึ่งเรายังคงอยู่ในหะดีษ ในเรื่องของเกี่ยวกับ การตั้งเจตนานะครับหรือว่านียะห์หรือที่เราเรียกกันว่าเนียตนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงประเภทต่างๆในเรื่องของ ของการกระทำหรืออามันเนี่ยแล้วก็มันมีเรื่องของริยะเข้ามาปะปน ก็ได้พูดไปในห้าประเภทนะครับหรือห้าประการแล้วก็ได้ชี้แจงในรายละเอียดไปแล้ว สำหรับวันนี้เรามาดูมัสอะละห์ต่อมานะครับก็คือว่า ในเรื่องของการปฏิบัติอามันต่างๆเนี่ย นะครับผลบุญหรือการตอบแทนนั้น จะมากมายจะยิ่งใหญ่เนี่ยก็ขึ้นอยู่ กับหัวจิตหัวใจของผู้ที่ปฏิบัติในเรื่องของการมีอีหม่านในเรื่องของความอิคลาส ผลบุญจะยิ่งใหญ่จะมากมายเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้ที่ปฏิบัติ ว่ามีอีหม่านมีการศรัทธามีความอิคลาสมากน้อยเพียงใด จนกระทั่งกับคนที่เขามีเจตนาหรือว่ามีเนียต ที่ที่จริงจังนะมีเจตนาที่บริสุทธิ์ตรงเนี้ย เมื่อเขาไม่สามารถที่จะปฏิบัติสิ่งนั้นได้เนี่ยเขาก็จะได้ ภาคผลนะครับเหมือนกับผู้ที่ปฏิบัติตรงนั้น ได้ภาคผลของการปฏิบัติทั้งทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติแต่มีเจตนาที่ดี อยากจะปฏิบัติในสิ่งดังกล่าวแต่บางครั้งอาจจะป่วย บางครั้งอาจจะเดินทางหรือด้วยเหตุผลอื่นเนี่ยแล้วเขาทำไม่ได้เนี่ย แต่มีเจตนาที่ดีถ้าหากว่าเขาได้ทำ นะครับหรือว่าเขาสามารถที่จะไปทำได้เนี่ยเขาก็จะไป แต่เขาไปไม่ได้ด้วยการมีอุปสรรคเนี่ยสิ่งดังกล่าวเนี่ยเขาก็จะได้รับด้วย นะครับท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกนะครับในซูเราะห์อันนิสาอายะห์ที่หนึ่งร้อยเนี่ย บอกว่าวะมัยยัครุจมินบัยติฮิมุฮาจิรันอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ซุมมะยุดริกฮุลเมาตฟะกอดวะกออะจรุฮูอะลัลลอฮ์ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกว่าและใครที่ออกจากบ้านของเขา โดยที่อะไรครับมุฮาจิรอนอิลัลลอฮ์วะรอซูลิฮิ มุฮาจิรอนอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิเป็นผู้อพยพไปยังอัลลอฮ์และรอซูล ก็คืออพยพตามเพื่อให้เกิดความพอพระทัยหรือว่าอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยเขา ตาม อารอซูลอพยพยังรอซูลก็คือเพื่อที่จะปฏิบัติศาสนาได้ตามท่านรอซูล อัลลอฮ์บอกว่าซุมมะยุดริคุลเมาต์แล้วความตายก็ประสบกับเขา ออกจากบ้านของเขาครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงอีกที่หนึ่งนะเมืองหรือประเทศที่จะอพยพ อย่างเนี้ย หรืออย่างเช่นคนที่เอาละอพยพจากมักกะไปสู่นครอัลมะดีนะห์อาจจะเสียชีวิตระหว่างทางเนี่ยยังไม่ถึงมะดีนะห์ อย่างเนี้ยนะครับซุมมะยุดริคุลเมาต์แล้วความตายก็ได้เกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาได้เสียชีวิต ฟะกอดวะกออะอัจรุฮูอะลัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่า ภาคผลหรือผลบุญของเขานะที่อัลลอฮ์นั้นฟะกอดวะกออะแน่นอนได้เกิดขึ้นแล้ว แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่อพยพไปเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูล แล้วยังไม่ถึงเป้าหมายยังไม่ถึงเมืองยังไม่ถึงประเทศที่จะอพยพไป แล้วเขาเสียชีวิตก่อน อัลลอฮ์บอกว่าฟะกอดวะกออะอัจรุฮูอะลัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าเขาได้ผลบุญแล้ว เนี่ยครับมีเจตนาที่ดีที่จะไปสู่สิ่งที่ดีเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูลแต่ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายเลย ความตายมาถึงแล้วหรือมีอุปสรรคอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญครับ อีกอันหนึ่งครับในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีบอกว่าอิซามะริฎัลอับดุเอาซาฟะรกุติบะละฮูมากานะยะมะลุศอฮีฮันมุกีมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อบ่าวเนี่ยได้เจ็บป่วย หรือว่าเดินทาง เขาจะได้รับการถูกบันทึกเหมือนอย่างที่เขาเคยปฏิบัติในช่วงที่เขามีสุขภาพดี หรือในช่วงที่เขาไม่ได้เดินทางหรืออยู่กับที่ นั่นหมายความว่าครับเมื่อบ่าวเนี่ยโดยปกติอาจจะไม่เดินทางเขาทำอามันสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยทำเป็นประจำนะครับ แต่ครั้นเมื่อเขาเจ็บป่วยเขาทำไม่ได้หรือเขาเดินทางเนี่ย เขาก็ได้ภาคผลเหมือนอย่างที่เขาเคยได้ปฏิบัติ พี่น้องหลายครับนี่ไม่ใช่เป็นนี่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นการทำแล้วให้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ดูความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวสิครับ ว่าเมื่อบ่าวเนี่ยไม่ได้ทำโดยมีอุปสรรคอัลลอฮ์ก็ให้ผลบุญของเขาเหมือนอย่างที่เขาเคยปฏิบัติในขณะที่เขามีสุขภาพดีอยู่กับที่ก็คือไม่เดินทาง อัลลอฮ์ให้ตลอดนะครับ ทั้งที่เดินทางเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัตินะหรือเขาป่วยแล้วเขาไม่ได้ปฏิบัติแต่อัลลอฮ์ให้เนื่องจากในยามที่เขามีสุขภาพดีหรือไม่เดินทางเขาได้ปฏิบัติ นะครับ อีกอันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับความหมายคือใครที่ ไปอย่างที่นอนเนี่ยนะไปนอน แล้วเขาก็เนียดนะนะก่อนที่จะนอนว่าจะขึ้นมาจะลุกขึ้นมายืนละหมาดในยามค่ำคืนแต่ว่าอาจจะหลับ ยาวไปเลย นะแต่ว่าก่อนนอนนี่ก็เจตนาว่าเดี๋ยวจะลุกตีหนึ่งตีสองอะไรก็แล้วแต่ก็จะลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนแต่ว่าก็หลับยาวไปเลยเนี่ย จนกระทั่งถึงซุบฮ์หรือถึงเช้าเนี่ย นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเขาได้ถูกบันทึกในสิ่งที่เขานะวาสิ่งที่เขาได้เจตนาไว้แล้วนบีบอกว่ากานะนามุฮูซอดะกอฮ์ซอดะกะตันอะลัยฮิมิร็อบบิและการนอนของเขานั้นก็เป็นซอดะกอฮ์ให้กับเขาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย เมื่อเจตนาดีแล้วอัลลอฮ์ตอบแทนการเจตนาอ้าวแล้วที่นอนเป็นซอดาเกาะห์จากอัลลอฮ์แปลว่าช่วงที่นอนไปนั้น อันนักวิชาการอธิบายว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นน่ะเขาจะได้รับการ ได้ภาคผลของการยืนในละหมาดในยามค่ำคืน นี่พี่น้องหลายครับในช่วงเวลาดังกล่าวที่เขาเนียดนะนะก่อนจะนอนแล้วเขาเนียดว่าเดี๋ยวจะลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนแต่ว่าหลับยาวไปเลยตื่นมาเช้า อัลลอฮ์เนี่ยให้ผลบุญของการเนียดของเขาให้เวลาที่เขานอนตรงนั้นนะนะเป็นซอดาเกาะห์กับเขานะหมายถึงว่าเวลาที่เขานอนตรงนั้นอัลลอฮ์ให้เป็นผลบุญเลย อัลลอฮ์ให้เป็นผลบุญครับเนื่องจากเขามีเจตนาที่ดีมีความตั้งใจที่ดี นะครับ อ่าอันนี้คือมัสอะละห์หรือประเด็นที่ห้า ประเด็นที่หกเกี่ยวกับหะดีษนี้นะครับที่เราได้นำเสนอไปแล้วเนี่ย ก็คือว่าเจตนานั้นสามารถจะเกิดขึ้น กับเรื่องที่มุบาฮาตและก็อุมุร หรือหรืออัลอุมูรอัดดุนยาวียะ แปลว่าเจตนานั้น จะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่อนุญาตสิ่งทั่วไป หรือเป็นเรื่องของดุนยา หมายความว่าไงครับ ใครเนี่ยที่เจตนาแสวงหาในเรื่องของดุนยาหรือทำอามันที่เป็นเรื่องของดุนยาเนี่ย โดยทำสิ่งดังกล่าวสิ่งที่เป็นดุนยาเนี่ยนะเพื่อจะ ช่วยเหลือในสิ่งที่จะเป็นการปฏิบัติสิทธิของอัลลอฮ์และหรือว่าสิทธิของมนุษย์ โดยมีเจตนาที่ดียังไงอะครับ เรื่องทั่วไปเนี่ยเช่นการกินการดื่มเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็กินก็ดื่มอันนี้เป็นเรื่องทั่วไปเรื่องการนอนอ่ะง่วงก็นอน หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ อย่างเนี้ย ถามว่าในเรื่องของการกินการดื่มการนอนการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอ้าวมีอารมณ์ทางเพศก็นอนกับภรรยา แต่สิ่งดังกล่าวเนี่ย การกินการดื่มการนอนการเพศสัมพันธ์เนี่ยเรื่องทั่วไปแต่สามารถทำให้เป็นอิบาดะห์แปลว่าทำให้เป็นที่รักของอัลลอฮ์แล้วก็เกิดผลบุญได้ครับ เมื่อเขามีเจตนาเจตนากินทำไมอ๋อกินจะได้มีร่างกายแข็งแรงจะได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ กินดื่มอ้าวนอนทำไมอ๋อนอนจะได้มีเจตนาจะได้มี นอนแล้วจะได้มีกำลังจะได้ตื่นมาตอนซุโบฮ์ตื่นมาละหมาดในยามค่ำคืน อ่ามีเพศสัมพันธ์ทำไมมีเพศสัมพันธ์เพื่อ อ่าจะได้ไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ฮารอม ไม่ไปไม่ไปผิดประเวณีไม่ไปนอนกับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา นะมีเจตนาเพื่อให้ได้ลูกที่ซอเลห์ที่จะได้รับใช้ในศาสนาของอัลลอฮ์ที่จะได้ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ เจตนาต่างๆเหล่านี้แหละ ถามว่าคนเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้คนทั่วไปก็มีครับมีกินมีดื่มมีนอน มีเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าคนที่ไม่เนียนเนี่ยเขาก็ได้หมายถึงว่าก็ไม่ได้อะไร ก็กินเอานอนง่วงก็นอนแต่คนดังกล่าวเนี่ยจะกินกินทำไมดื่มดื่มทำไมนอนทำไมมีเพศสัมพันธ์ทำไมอ๋อแต่ละอย่างนี้มีเจตนาเมื่อมีเจตนาเพื่อที่จะ ได้ปฏิบัติในสิทธิของอัลลอฮ์เพื่อที่จะปฏิบัติในสิทธิของมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นผลบุญเป็นอิบาดะห์ได้ภาคผลตรงนี้ นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นะกับบ่าวนั้นในชีวิตของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะคนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเจตนาชีวิตของเขานี่ก็จะมีผลบุญตลอด นั้นอุลามะบอกว่า คนที่อะไรครับคนที่ใช้ตรงเนี้ยใช้ความรู้ตรงนี้รู้จักการที่จะเนจะเนียดจะเจตนาเนี่ยกลายเป็นว่าได้กำไร กำไรในชีวิตของเขามีแต่ภาคผลมีแต่ผลบุญตรงนั้นเลยส่วนคนที่อาจจะไม่รู้อะตรงนี้เนี่ยด้วยความเขาของเขาเรื่องการที่เขานั้นเพิกเฉยไปไม่สนใจเนี่ยก็ถือว่าถูกห้ามจากความดีเหมือนกันก็ไม่ได้ภาคผลตรงนี้ก็เพียงเป็นเรื่องมุบาห์เรื่องทั่วไปที่เขาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับท่านซะอ์อิบนุวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าความหมายนะครับแท้จริงท่านเนี่ยนะไม่ได้จ่ายนะฟะกอฮ์หรือว่าบริจาคหรือให้นะฟะกอฮ์ไป การจ่ายออกไปเนี่ยนะ โดยที่ท่านนั้นหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากอิลลาอุจิรตะอะลัยฮะนบีบอกว่าที่บริจาคไปเนี่ยนะจ่ายออกไปเนี่ยนะหวังจากอัลลอฮ์เนี่ยได้ผลบุญแม้กระทั่งการที่ท่านนั้นได้อาจจะป้อนอาหารให้กับภรรยาของท่านก็เป็นภาคผลแล้วมีเจตนาตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออะไรเอาโดยเจตนาที่ดีตรงนี้เนี่ยแค่เอาอาหารป้อนให้กับภรรยานบีบอกว่ามันก็เป็นนะครับภาคผลเป็นผลบุญแล้ว นะครับ เรามาดูในมัสอะละห์หรือประเด็นที่เจ็ด การฮิจเราะห์ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นอามันหรือเป็นการปฏิบัติเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีความสำคัญ นั้น การ ฮิจเราะห์นี้จะมีจนกระทั่ง ถึงวันกิยามะห์เนี่ยนะครับ จะไม่จะไม่หมดไป ถ้าหากว่าอยู่ในประเทศที่เป็นกาเฟรประเทศที่จะไม่ไม่ใช่มุสลิมมีแต่เรื่องของชิริก ก็อพยพอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพจากมักกะฮ์ไปสู่นครอัลมะดีนะห์หรือที่ซอฮาบะห์ของท่านจากมักกะฮ์เคยไปฮาบาชะห์ถึงสองครั้งด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าใครเรียนในประวัติศาสตร์ก่อนที่จะอพยพไปยังมะดีนะห์มีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งก็เคยอพยพไปยังฮาบาชะห์ไปยังเอธิโอเปียไปยังอาบิสซิเนียแล้ว นะครับเนื่องจากถูกทำร้ายเนื่องจากไม่สามารถที่จะปฏิบัติ สัญลักษณ์ชะอีเราะห์ชะอีรเรื่องของอิสลามได้ โดยเฉพาะอิบาดะห์ที่มันปรากฏชัดอย่างเช่นการละหมาดอย่างเนี้ยนะครับไม่สามารถจะทำได้ ฉะนั้นเรื่องของการอพยพหรือการฮิจเราะห์เนี่ยมีจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ บางทีอาจจะเป็นเรื่องการฮิจเราะห์เรื่องของสถานที่ ยังไงอ่ะก็คือจากประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมไปประเทศที่เป็นมุสลิม บางครั้งอาจจะเป็นอพยพในเรื่องของตัวบุคคลในในเรื่องของของการกระทำเช่นอพยพจากความชั่วทิ้งและเรื่องของบุหรี่ทิ้งเรื่องของซีนาเรื่องการพนันเรื่องดอกเบี้ยโอฮิจเราะห์แปลว่าอพยพอพยพจากความชั่วนี้ไปสู่การตออัตต่ออัลเลาะห์ละทิ้งสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนนี่ฮิจเราะห์ในเรื่องของการกระทำนะครับบางครั้งอาจจะมีเรื่องการฮิจเราะห์ตัวบุคคลแปลว่าเช่นคนคนหนึ่งหรือมุสลิมคนหนึ่งเนี่ยทำความชั่ว เตือนแล้วบอกแล้วนี่บางครั้งนี่ก็ยังไม่สำนึกเนี่ยก็ออกห่างจากเขาระยะหนึ่ง เผื่อว่าเขาจะสำนึกได้ก็ฮิจเราะห์ตัวบุคคลก่อนลบ ไม่ไม่ให้สลามไม่พูดคุยกับเขาเนี่ยเผื่อว่าเขาจะได้สำนึก แต่ถ้าฮิจเราะห์อพยพหนีมาจากเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ยังคงเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องกลับไปพูดคุยให้สลามกับเขาเพราะการฮิจเราะห์นี้มันไม่เกิดผลแล้ว อ่าแต่ถ้าฮิจเราะห์แล้วมันเกิดผลให้ทำอย่างนี้เพื่อจะดัดนิสัยเขาแต่ถ้าหากว่าฮิจเราะห์เขาก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละเอาอันนี้ก็ต้องมีการพูดคุยก็ยังต้องเตือนอยู่ก็นาซีฮะห์อยู่ อันนี้ก็มีรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกเราว่าฮิจเราะห์หรือบอกอพยพเนี่ยนะอ่าก็มีรายละเอียดอพยพเรื่องสถานที่เรื่องของตัวบุคคลเรื่องของการปฏิบัติการกระทำอย่างนี้เป็นต้น การอพยพนะครับ ในเรื่องของ อนุญาตอันนี้คือประเด็นอันหนึ่งก็คืออนุญาตที่จะพำนักอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย นะครับ อนุญาตที่จะพำนักได้แต่มีเงื่อนไขที่นักวิชาการได้บอก อย่างเช่น ถ้าอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิม อ่า ก็ต้องสามารถที่จะปฏิบัติเรื่องศาสนาได้ อ่า หมายถึงว่าอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมปกครองด้วยเรื่องระบบกาเฟรเรื่องเรื่องอะไรที่ไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่อิสลามเนี่ยนะ ถ้าอยู่ประเทศนั้นเนี่ยก็ต้องปฏิบัติศาสนาได้หมายถึงว่าจะอนุญาตที่อยู่ในประเทศนั้นนะนะเมืองนั้นก็ต้องปฏิบัติศาสนาได้เช่นละหมาดได้วันศุกร์ได้มีจุมอะห์มีญะมาอะห์ได้ ปฏิบัติเรื่องศาสนาได้ นะ เช่นเดียวกันก็ต้องปลอดภัยในเรื่องของฟิตนะห์ที่จะเกิดในเรื่องของศาสนา หรือฟิตนะห์หรือความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วก็ลูกๆของเขา นะแต่ถ้าหากว่ากลัวนะ หรือว่าคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้เกิดฟิตนะห์กับกับการปฏิบัติหรือเขาไม่สามารถปฏิบัติได้เนี่ยก็ไม่อนุญาต นะครับฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยที่ที่สมควรแล้วที่ระวังตรงนี้สำหรับผู้ศรัทธาก็คือไม่ไม่อยู่ในประเทศที่เป็นกาเฟร นะครับนอกจากว่าถ้าอยู่แล้วเนี่ยเขาการอยู่ของเขาแล้วมีมัสลาฮะ มัสลาฮะรอญีฮะหมายถึงว่ามีประโยชน์หรือตัวเขาอยู่ในประเทศนั้นแล้วคนอื่นหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากว่าการอยู่เช่นเขาอยู่แล้วทำการดาวะเรียกร้อง เผื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือคำพูดของเขาเนี่ยนะ พูดแล้วเนี่ยคนเนี่ยก็รับฟัง พูดแล้วคนเนี่ยก็มีการคล้อยตามมีการเชื่ออย่างเงี้ยเอ้าแสดงว่าการอยู่ของเขาเนี่ย มีมีมีผลของการเปลี่ยนแปลง อ่าอย่างนี้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอุลามะเห็นว่ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาต้องอยู่ด้วย ถ้าถ้าหากว่าบางครั้งเนี่ยหนีจากประเทศนี้ไปเนี่ยนะ ความชั่วนี่ก็ยิ่งเพิ่มความชั่วนี่ก็ยิ่งรุนแรงเพราะมันไม่มีคนที่จะมาอิสลาห์เลยไม่มีใครมาปรับปรุงเลยเนี่ยก็ต้องมีคนอยู่โดยเฉพาะคนที่เป็นนักดาวะแล้วก็มีความเข้มแข็งเนี่ยก็ต้องอยู่ อ่าอยู่เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามันถ้ามัน เรื่องศาสนาทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ต้องย้ายละ ถูกกดขี่ข่มเหงเรื่องศาสนานี่ปฏิบัติไม่ได้เลยอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่มักกะฮ์เนี่ย ยุคในหลังๆแล้วที่ที่มาถึงการอพยพก็เพราะว่าถูกรังแกถูกข่มเหงถูกกดขี่เรื่องของอิบาดะห์ก็ต้องอพยพมายังมะดีนะห์แล้วเพราะมันถึงขั้นนั้นแล้ว แต่ถ้าอยู่แล้วยังปฏิบัติเรื่องศาสนาได้ และถ้าหากว่าอยู่แล้วมีผลในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคมขจัดในเรื่องของความชั่วมุงกัดความชั่วต่างๆเนี่ยเอาอยู่ตรงนี้เพื่อการดะวะห์เพื่อการช่วยเพื่อพัฒนาหวังว่า ด้วยกับ การช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้คนเนี่ยก็ได้รับการฮิดายะห์หรือมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ครับช่วงท้ายนี้เรามาดูในอัฟวาอิดหรือว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากหะดีษ หะดีษบทนี้ที่บอกว่าอินนามันอามาลุบินนิยาตวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาแท้จริงการงานต่างๆนั้นขึ้นขึ้นอยู่กับเจตนาและทุกๆคนนั้นจะได้ตามที่เขาได้เจตนาไว้หะดีษนี้บทหนึ่งเป็นหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษบทหนึ่งที่มีความสำคัญที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วมีอีกหะดีษหนึ่ง ที่มีความสำคัญที่นักวิชาการได้บอกว่าเรื่องอิสลามเนี่ยก็จะอยู่กับหะดีษสองหรือสามบทหนึ่งนั้นก็คือหะดีษที่อยู่กับเราแล้วก็หะดีษบทหนึ่งก็คือหะดีษที่รายงานโดยท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาที่บอกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอามิละอามัลัน ไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนใครที่ทำการการงานหนึ่งการงานใดที่ไม่ได้มีในกิจการหรือในศาสนาของเราสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกตีกลับก็คือไม่เป็นที่ตอบรับ ฉะนั้นหะดีษที่อยู่กับเราเนี่ยก็อามานบินนิยาตเนี่ยนะหรืออินนามันอามาลุบินนิยาตการงานต่างๆขึ้นอยู่กับเจตนาเป็นการชี้ถึงเจตนาซึ่งมันอยู่ภายใน ส่วนหะดีษที่รายงานท่านหญิงไอชาที่นบีบอกว่าใครที่ปฏิบัติอันนั้นเป็นการเป็นมาตรฐานหรือเป็นการวัด ภายนอกฉะนั้นหะดีษเกี่ยวกับเรื่องของเนียตนี่ก็จะพูดภายใน ส่วนหะดีษท่านหญิงไอชารายงานเนี่ยก็จะพูดถึงภายนอกหรือการปฏิบัติภายนอก อ่ะพี่น้องหลายครับดู ดูว่าสองสิ่งเนี่ยนะทั้งภายนอกภายในเนี่ยมันต้องคู่กันยังไงอะครับ คนหนึ่งเนี่ยนะ ทำสิ่งหนึ่งเนี่ยอิคลาสมากเลยครับ ไม่ต้องการสิ่งอื่นเลยต้องการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้น แต่ถ้าว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีแต่เป็นบิดอะห์ทั้งนั้นเลย เป็นอุตริกรรมเรื่องของศาสนาเลย อ่าพอเวลาเราถามเขาเขาก็บอกว่าเขามีเจตนาที่ดีอันนี้ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะอันนี้ทำเพื่ออัลลอฮ์ต้องการผลบุญจากอัลลอฮ์แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นบิดอะห์ ถามว่าตรงนี้เป็นไงครับ อามันของเขาเนี่ยมาดูดไม่เป็นที่ตอบรับ เพราะอะไรครับไม่ตรงไม่มุวาฟะกอฮ์กับบทบัญญัติไม่ตรงกับบทบัญญัติอันนี้อิคลาสแต่ไม่ตรงกับซุนนะห์นบีอัลลอฮ์ก็ไม่รับ ทั้งที่จะบอกว่านี่เจตนาดีนะทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์นะเอาแล้วกรรมอามันที่ทำเนี่ย มันตรงตามบทบัญญัติไหมมุวาฟะกอฮ์กับชะรีอะห์ไหมตรงกับบทบัญญัติที่มีไหม อ่ะอย่างนี้เป็นต้น อ่ะอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ละหมาดตรงตามซุนนะห์นบีเลย แต่ที่ละหมาดเนี่ยไม่อิคลาส ขั้นตอนต่างๆตักบีรตุลอิหรอมอะไรต่างๆรุกัวเงยจากรุกัวสุญูดนั่งอะไรต่างๆอ่านเนี่ยตามซุนนะห์นบีแต่ที่ละหมาดละหมาดแต่ไม่อ๋อมันมีมันมีริยะด้วยมันมีโอ้อวดด้วย อัลลอฮ์รับไหมอัลลอฮ์ไม่รับ ถามว่าทำไมอามันถูกต้องตามซุนนะห์นบีแต่ว่าไม่อิคลาส ฉะนั้นสองอย่างเนี่ยต้องคู่กันครับ จะมาอ้างว่าที่ฉันทำเนี่ยนะมันเนียดดีเนี่ยไม่ได้ต้องดูด้วยว่าไอ้ที่ทำเนี่ยถูกไหม ตรงกับสุนนะห์นบีไหมฉะนั้นใครก็อ้างได้ครับว่าทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์และก็จะทำอะไรขึ้นมาในศาสนาของอัลลอฮ์ก็ได้ เพราะบอกว่าอ้างว่าเนียดดีอย่างเดียวเพื่ออัลลอฮ์ เราอาจจะยอมรับนะครับว่าเพื่ออัลลอฮ์แต่ศาสนาของเราเนี่ยอิสลามเนี่ยไม่ได้บอกว่า บอกว่าเนียดดีแล้วก็มันจะใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเนียดดีเนี่ยมันก็ต้องตรงตามหลักการด้วยตรงตามสุนนะของท่านนบีด้วย หรืออาจจะตรงตามสุนนะของท่านนบีแต่ไม่อิคลาสอัลลอฮ์ก็ไม่รับฉะนั้นมันต้องมีสองสิ่งนี้ พี่น้องเราจะทำอะไรเนี่ย อามันอิบาดะห์ของเราเนี่ยเราต้องตรวจสองสิ่งนี้หลักๆหนึ่งอิคลาสไหมในการงานของเรา สองเมื่ออิคลาสแล้วเนี่ยมันตรงตามสุนนะห์นบีไหมถ้ามันขาดอย่างหนึ่งอย่างใดอามันของเราไม่ถูกตอบรับอันนี้ไม่ได้พูดถึงขาดทั้งสองอย่างนะครับไม่อิคลาสด้วยแล้วก็เป็นบิดอะห์ด้วยอันนี้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว หรือขาดอันหนึ่งอันใดเนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่รับจะต้องมีสองสิ่งนี้ซึ่งเขาถือว่าเป็นชูรูตเป็นเงื่อนไขที่อัลลอฮ์จะรับอามันหรือการปฏิบัติ นะครับ มี สิ่งที่ได้รับประโยชน์จากหะดีษนี้อีก อ่าให้เป็นประเด็นกับท่านพี่น้องที่นักวิชาการได้บอก ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งเนี่ยออกจากบ้านไปหลังจากตะวันคล้อยแล้ว ตะวันคล้อยนี่ก็คือได้อะไรครับได้ได้เวลาละหมาดบ่ายใช่ไหมครับตะวันคล้อยแล้วออกจากบ้านอาบน้ำละหมาดไปแล้วก็ไปมัสยิด แต่ว่า ในใจเนี่ยนะไม่ได้เนียดละหมาดซุฮร ไม่ได้เนียดละหมาดซุฮรี ไม่ได้เนียดละหมาดอัสรีไม่ได้เนียดละหมาดอิชา แต่เนียดว่าเป็นฟัรดูของเวลานั้นเฉยๆ ถามว่าตรงนี้เนี่ยเนียดอย่างนี้ใช้ได้ไหม ออกจากบ้านตะวันคล้อยแล้วตะวันคล้อยก็คือได้เวลาซุฮรีแต่ออกจากบ้านอาบน้ำละหมาดไปมัสยิด ไม่ได้เนียดละหมาดซุฮรีนะครับ ไม่ได้เนียดละหมาดอัสรีไม่ได้เนียดละหมาดอิชาไม่ได้เนียดอะไร แต่ว่าเนียดที่จะละหมาด เขาเรียกว่าเป็นฟัรดุลวักแปลว่าฟัรดูของเวลานั้น ตรงนี้ใช้ได้ไหม อ่าอันนี้มีคีลาฟระหว่างนักวิชาการบ้างก็บอกว่าได้บ้างก็บอกว่าไม่ได้อ่าเพราะบ้างก็บอกว่าจะต้องมีการตะยีน แปลว่าจะต้องเจาะจงเนียดว่าเป็นละหมาดซุฮรี บางก็บอกว่าได้เพราะว่าถือว่าเนียดว่าเป็นเวลาของฟัรดูนั้นแล้วฟัรดูนั้นก็คืออะไรครับคือละหมาดซุฮรี เนียดว่าเป็นฟัรดุลวักแปลว่าฟัรดูของเวลา อ่าอันนี้ก็มีนักวิชาการที่บุญในรายละเอียด นะครับ ที่ถูกต้องนะครับวัลลอฮุอาลัมถือว่าใช้ได้ถ้าหากว่าเนียดว่าทำฟัรดูของเวลานั้น นะครับเพราะตรงนี้เราเมื่อไปดูแล้วเนี่ยบางครั้ง ไม่ใช่มะมุมอย่างเดียวแม้กระทั่งอิหม่ามบางครั้งเนี่ยก็อาจจะลืมเนียดละหมาดซุฮรีแต่ว่าก็รู้แหละว่าเนี่ยจะละหมาดฟัรดูของเวลานี้ อ้าวก็อาจจะมีบางครั้งที่เกิดจากอิหม่ามหรือมะมุมเองก็ตามบางทีไปก็อาจจะลืมนึกนะลืมนึกว่าเจาะจงว่าเป็นละหมาดซุฮรีหรือเวลาอื่นแต่ว่าก็รู้ว่าเนี่ยแต่ต้องมีเนียดนะครับ อันนี้มันแน่นอนต้องมีเนียดอยู่แล้วแต่พูดถึงรายละเอียดว่าจะเนียดยังไงแต่ถ้าเนียดว่าฟัรดุนวักแปลว่าเนียดฟัรดูของเวลานั้นนักวิชาการนี่ก็ถือว่าได้ นะครับไม่ไม่ต้องละหมาดใหม่ซึ่งอันนี้มีคีลาฟนะครับว่าอัลลอฮฺอาลัมคำพูดที่น้ำหนักก็ถือว่าไม่ต้องละหมาดใหม่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูอีกมัสอะละห์หนึ่งหรืออีกประเด็นหนึ่ง เรื่องความรู้กับเรื่องการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันไหนประเสริฐกว่า ศึกษาหาความรู้กับการญิฮาด ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไปทำสงครามในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาอันไหนประเสริฐกว่า อ่ะ ถ้าพูดถึงโดยโดยตัวของของความรู้เนี่ยอันนี้ความรู้ประเสริฐกว่าการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะผู้คนทั้งหมดเนี่ยต้องการความรู้ นั้นความรู้โดยตัวตัวของแต่ละอย่างเนี่ยความรู้เนี่ยประเสริฐกว่า นะครับ อ่าแต่ว่าเรื่องของการไปญิฮาดไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นี่ อ่าไม่ใช่ว่าเป็นเป็นฟัรดูสำหรับทุกคน ยกเว้นในบางบางกรณีนะนะ อย่างเช่นศัตรูเนี่ยบุกมาถึงประเทศหรือว่าที่อาศัยแล้ว นะหรือว่าอิหม่ามเนี่ยเรียกร้องว่าต้องต่อสู้ทุกคนเนี่ยก็ต่อสู้ตามที่ตัวเองมีความสามารถ นะครับ อ่าอย่างนี้ก็เป็นรายละเอียดที่มันถึงขั้นตอนที่แบบศัตรูบุกมายังเมืองมาประเทศหรือว่าที่เราอายุอาศัยแล้วเนี่ยก็ต้องปกป้อง ตัวของเราทรัพย์สินเนี่ยนะครับหรือประเทศที่เราอยู่ซึ่งโดยเฉพาะเมืองที่เราอยู่เป็นเป็นเมืองที่ปกครองหรือใช้ระบอบอิสลามปกครองเพื่อรักษาอิสลามตรงนี้ไว้เนี่ยอันนี้มันก็ต้องสู้เท่าที่มีความสามารถแล้วอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กเนี่ยก็ก็สู้เท่าเท่าที่มีความสามารถอันนี้ก็แล้วโดยเฉพาะผู้ชายนี่ก็ต้องสู้แล้วนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นนักวิชาการเนี่ยจึง บอกว่าอ่ะแล้วอันไหนประเสริฐกว่าญิฮาดความรู้กับการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่ะอันนี้ก็ดู นะครับอันนี้ก็ดูบางครั้งเนี่ย บางครั้งคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรง อ่ามีร่างกายที่แข็งแรงกำยำมีความกล้าหาญอ่ะอันนี้การญิฮาดนี่ก็เหมาะสมกับเขา นะครับอาจจะไม่ค่อยฉลาดนัก อาจจะเป็นคนหัวไวนักหรือว่าพูดเก่งหรือว่าการโต้เถียงอะไรเนี่ย ก็อะไรครับอ่ะก็ก็ถ้าแข็งแรงอ่ะก็อันนี้ก็การญิฮาดนี่ก็เหมาะกับเขา แต่อีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบมาพูดจาคล่องแคล่วแล้วก็สามารถโต้ตอบนะครับหรือว่ากับคนที่ ถกเถียงเนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบหรือโต้เถียงได้ได้ดีอย่างเนี้ยนะครับอ่ะอย่างนี้การศึกษาความรู้ก็เป็นความเหมาะสมสำหรับเขาหรืออาจจะเป็นในเรื่องของช่วงเวลา อ่าบางช่วงเวลานี่นะ เรียกอะไรว่าอะไรครับมีมีแต่เรื่องของ อุลามะเนี่ยเยอะแล้ว อุลามะเนี่ยเยอะ อ่ะก็ไปทำหน้าที่ดูแลปกป้องอ่าหรือว่าต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอุลามะเยอะนะครับหรือบางครั้ง อาจจะมีความดอลาละเรื่องของชิริกเรื่องของบิดอะห์อุตริกรรมเรื่องของภาคีต่างๆเกิดขึ้น อ่ะอันนี้แล้วก็อุลามะเนี่ยมีน้อยอ้าวอันเนี้ย อ่าส่งเสริมนะครับรู้ว่าให้เรียนเพื่อที่จะได้อ่าเอาความรู้ตรงนี้ได้บอกอ่าหรือว่าเผยแพร่ในเรื่องของความรู้นะครับอย่างนี้เป็นต้น อ่าประเด็นสุดท้ายนะครับมาดูในประเด็นในเรื่องของ การฮิจเราะห์นี่ถือว่าเป็นวาญิบหรือว่าเป็นสิ่งที่มุสตะฮับ อ่าวาญิบก็คือจะต้อง จำเป็นจะต้องอพยพหรือว่าส่งเสริมอ่าอันนี้ให้ดูรายละเอียด ตราบใดที่จะเป็นวาญิบ แต่เมื่อการฮิจเราะห์จะเป็นวาญิบเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติเรื่องศาสนาได้เลย ถูกกดขี่ข่มเหงไม่ให้มีวันศุกร์ไม่ให้มีการละหมาดไม่ให้มีทำเรื่องของอิบาดะห์ อ้าวอย่างนี้นะแสดงเรื่องแสดงออกเรื่องของศาสนาไม่ได้เลยอันนี้จำเป็นที่อะไรครับจะต้องอพยพแล้ว นะครับ ส่วนการฮิจเราะห์เมื่อไหร่ที่จะถือว่าส่งเสริม อ่าจะส่งเสริมเมื่อไหร่เช่นอะไรครับ เช่นอาจจะ ปฏิบัติได้บ้าง ปฏิบัติในเรื่องของ ของศาสนาได้ นะครับอ่า ปฏิบัติเรื่องศาสนาได้ไม่มีใครห้ามก็ปฏิบัติได้แต่เป็นเป็นเป็นประเทศที่เป็นกาเฟรอ่ะอันนี้ก็ส่งเสริมให้สู่ประเทศอิสลาม นะครับแต่ถ้าหากว่าบอกว่า ไม่สามารถจะปฏิบัติได้เลย ถูกกดขี่ข่มเหงตลอดอันนี้ก็ต้องอพยพและเพราะอะไรครับเพราะปฏิบัติในเรื่องของศาสนาไม่ได้นะครับนี่ก็คือประเด็นต่างๆที่ฝากกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของหะดีษนะครับในเรื่องของเนียตหรือเจตนาครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราก็จะมาดูในหะดีษที่สองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์พบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์